สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ เรามาพบกันเวลา 7 โมงเช้าเหมือนเดิมนะครับสำหรับ Thermodynamics 101 นะครับ แต่วันนี้เรามาเฉลยของเมื่อวานก่อนนะครับ ที่ผมได้ให้โจทย์ไปเนาะ ไม่แน่ใจว่าได้ทำกันหรือยังนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เราก็ ไม่มีอะไรครับ sigma m in เลยนะครับ เท่ากับ sigma m out นะครับ in มีกี่ตัวนะครับ ก็มี 1 บวก 4 นะครับ1บวก4จบละ out มีอะไรบ้าง มี 3 บวก 4 บวก m dot 4นะครับ โอเค อันนี้ เป็น5นะครับ อันนี้ลบ7เท่ากับ m dot c นะครับ ใส่เป็นขนาดแล้วกัน นะครับ มันจะได้ไม่ติดลบ ที่จริงผม ตั้งโจทย์ไม่ดีเองแหละนะครับ ขอโทษด้วยอ่ะแต่หลักการอย่างนี้แล้วกันนะครับ2 กิโลกรัม per sec นะครับ โอเค ผมอาจจะตั้งโจทย์ที่ <coughs> ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับประมาณ ต่อไปเราไปดูนะครับ ตามสัญญาก็คือตัวแรกที่เราจะพูดกันก็คือ Nozzle นะครับ Nozzle มันคืออะไร เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ วันนี้ผมก็ขอ reference นะครับ มาจากหนังสือของเซนเกลเหมือนเดิม เพราะว่าอ่านเข้าใจง่ายนะครับ ก็ให้เครดิตเขา รูปร่างของ nozzle นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ นะครับ พื้นที่หน้าตัดนะครับ ตอนแรกเนี่ย พื้นที่หน้าตัดเป็น A1 นะครับ แต่ว่าไม่ไปเรื่อยๆนะครับ พื้นที่หน้าตัดจะลดลงนะครับ เป็น A2 ก็คือ A1 เนี่ยมันจะมีค่ามากกว่า A2 นะครับ ทีนี้ในส่วนของความเร็วเนี่ย สมมุติว่า คือ nozzle มันเป็นอุปกรณ์ที่ ก็คิดว่า nozzle เป็นระบบนะครับ เป็นระบบเปิด ก็จะมีทางเข้าเนี่ยผ่านพื้นที่หน้าตัดใหญ่นะครับ พื้นที่หน้าตัดใหญ่ เรารู้แล้วว่าไอ้จากสมการเนี่ย A1 V1 มันจะเท่ากับ A2 V2 ใช่ไหมครับ ทีนี้พื้นที่หน้าตัดเล็กเนี่ย ความเร็วมันก็มากขึ้นใช่ไหมครับ ความเร็วมันก็จะมากกว่าพื้นที่หน้าตัดที่มันใหญ่เนาะนะครับ อันนี้เราก็รู้กันมาอยู่แล้วนะครับ ถ้าในการเรียนฟิสิกส์นะครับ อาจจะเป็นฟิสิกส์ม.ปลายหรือว่าฟิสิกส์หนึ่งในมหาวิทยาลัยนะครับ โอเคเขาก็บอกว่าไอ้ V2 เนี่ยมัน สัญลักษณ์ที่มากกว่า2ตัวนะครับ ก็คือมากกว่า V1 มากๆนะครับ โอเคนะ ไอ้มากกว่า2ตัวคือมากกว่า V1 มากๆเนาะ โอเคนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ เรามาอ่านกันดีกว่า nozzle คืออะไร เขาว่า nozzle นะครับ are commonly utilized in jet engine rocket นะครับ spacecraft and even garden house นะครับ โอเค nozzle เนี่ย commonly utilized เนี่ยเขาบอกว่าเอาไปใช้งานเนาะในพวก jet engine นะครับrocket หรือว่ากระสวยอวกาศเนี่ย space aircraft นะครับ หรือแม้แต่ garden house นะครับ ก็คือสวนในบ้านเนี่ย ไอตัว garden house เนี่ยมันจะเป็นแบบตัวสายยางนะครับ ถ้าทุกคนนึกออกเนาะเดี๋ยววันหลังเอารูปมาให้ดูนะครับ มันจะเป็นตัวสายยางนะครับ แล้วตรงปลายเนี่ยมันจะเป็นหัว nozzle นะครับ มันจะเป็นหัวแบบนี้ ผมก็วาดเนี่ย ก็คือน้ำเนี่ยเข้ามาตามสายยางนี่แหละครับความเร็วก็น่าจะประมาณนึง แต่พอออกหัวเนี่ยน้ำมันก็จะความเร็วมากกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าพื้นที่หน้าตัดมันเปลี่ยนไปตรงนี้เนาะ พวก jet engine อะไรก็ใช้นะครับเขาก็บอกตรงนี้ต่อนะครับว่าnozzle นะครับ nozzle device นะครับ device ก็แปลว่าพวกอุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับ that increase นะครับ increase แปลว่าเพิ่มขึ้น the velocity of a fluid at the expense นะครับ of pressure เนาะก็ตัว nozzle นะครับ เป็นอุปกรณ์ที่เพิ่มความเร็วนะครับของไหลเนาะของ fluid นะครับ อันนี้ก็เป็นคำอธิบายของตัวที่ในหนังสือเซนเกลเขาบอกมานะครับ เราก็ reference จากตรงนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ประมาณนี้ โอเค ทีนี้เราก็รู้จัก nozzle กันแล้วนะครับ ว่ามันมีรูปร่างอย่างนี้นะครับ แต่ว่าที่ผมแคปมาเนาะมันจะมีตัวของ diffuser ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปพูดกันพรุ่งนี้นะครับ แล้ววันนี้เราจะมาทำอะไรกันดีนะครับ คือวันนี้ผมจะมาลองสมดุลพลังงานนะครับ ของตัว nozzle เนี่ย ว่าถ้ามันมีตัวพลังงานเข้าแล้วมันจะได้รูปแบบเป็นแบบไหนนะครับ ตอนที่เราเอาไปใช้งานถ้าเกิดไปเจอโจทย์เนาะเราจะทำได้ยังไงนะครับ แล้วทุกคนสังเกตไหมมันจะมีเส้นปะเล็กๆตรงนี้นะครับ เส้นปะเล็กๆตรงนี้ ตรงนี้แหละครับ มันเรียกว่า CV นะครับ ที่ผมพูดไปเมื่อวานก็คือ Control volume นะครับ control volume มันคือปริมาตรควบคุมนะครับที่เราสนใจนะครับ ปริมาตรตรงนี้เขาสนใจในตัว nozzle เนี่ยปริมาตรของตัว nozzle แบบเน้นๆเลยนะครับเขาก็เอา ขอบเขตนะครับหรือว่า CV เนี่ยมาวาดไปตรงนี้ นะครับเราสนใจตรงไหนเราก็ไปวาดตรงนั้นนะครับ ทำเพื่ออะไรก็ทำเพื่อว่าเราจะได้รู้ว่าขอบเขตเนี่ยที่เราดูพลังงานเข้าพลังงานออกเนี่ยเราจะดูของตรงไหนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับไม่ได้มีอะไรมาก แต่ทีนี้ ตอนแรกนะครับ ที่เรา ทำเนี่ยในบทของไอ้ระบบปิดเนี่ยเราไม่ได้สนใจพวกพลังงาน จลน์พลังงานศักย์เลยใช่ไหมแต่ในบทนี้นะครับมันก็จะมีมาเกี่ยวข้องบ้างเพราะว่าทีเนี้ยทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมว่า fluid เนี่ยมันเข้ามานะครับมันมีความเร็ว มีความเร็วก็ต้องมีอะไรครับต้องมีพลังงานศักย์นั่นเองเนาะ ทีนี้ผมจะสมดุลพลังงานนะครับเพราะว่าเขาให้กรอบของ control volume มาแล้วนะครับ เราก็เริ่มเลยครับ เริ่มเลย E in นะครับลบ E out จะเท่ากับ delta E system นะครับ แต่ delta E system โดนอะไรครับโดนตัดไปเป็นศูนย์เพราะว่าเป็น SS ย่อมาจาก steady state นะครับ steady state ก็คือไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เรามาดู E in มีอะไรบ้างครับมา list กัน E in มีอะไร มี mass นะครับ mass flow in นะครับ mass flow in นะมีความร้อนมีอะไรไหมมีงานไหมไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ E out นะครับ E out มีอะไรก็มี mass นะครับ mass flow out นะครับ mass flow out mass flow in มันมีอะไรบ้างนะครับ mass flow in ถ้าย้อนกลับไปนะครับผมได้สอนพวกระบบเปิดไปแล้วนะครับมันก็จะมี enthalpy นะครับ ที่จริงอ่ะมันมีการเปลี่ยนแปลงพลังงานภายในของมันนะครับ U in บวก PV in นะครับซึ่ง U บวกกับ PV เนี่ยมันคืออะไรครับตัวนี้ ทุกคนก็รู้อยู่แล้วแหละว่ามันคือ enthalpy นะครับก็คือ H in นั่นแหละ บวกกับ KE in นะครับมี PE ไหมนะครับสมมุติว่า level เป็นศูนย์ก็ไม่ต้องมีนะครับแต่ KE in มีแน่นอน ตรงนี้มันก็คือ1/2 mv กำลัง2 in นะครับ ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ข้างล่างเหมือนกันเลยนะครับมี h out บวก1/2 mv กำลัง2 out นั่นเองนะครับ ขอขยับ ให้มันขึ้นไปนิดนึง โอเค เมื่อมาใส่สมการนะครับ เราก็จะได้ว่าเป็น H in บวก1ส่วน2 mv กำลัง2 in ลบ h out นะครับ ลบ1ส่วน2 mv กำลัง2 out เท่ากับ0นะครับ โอเค ก็แล้วแต่โจทย์จะถามนะครับ โจทย์เขาอาจจะ บอกสถานะตอนแรกมานะครับ ว่าเป็นอะไรเราก็ไปหา enthalpy ของ ตัวนั้นนะครับ ก็เปิดตารางเหมือนเดิมนะครับ เขาอาจจะ บอกเนี่ย ให้ไปหา enthalpy มาจากการเปิดตารางนะครับ แล้วก็ให้ความเร็วเริ่มต้นมา อาจจะหาความเร็วทางออกนะครับ ก็หาได้ นะครับ ไม่มีปัญหาเลยหาได้อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องซีเรียส หรือว่าอาจจะให้ความเร็วทางออกมาหาความเร็วทางเข้าก็ได้นะครับ หรือให้หา enthalpy ก็ได้ได้หมดทุกอย่างนะครับ เราแค่ สมดุลพลังงานเป็นนะครับ ทุกอย่างจะเคลียร์จะจบเลยนะครับ โอเค วันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับในพูดในเรื่องของ Nozzle นะครับ แต่พรุ่งนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของ diffuser นะครับ ว่า diffuser มันเป็นอะไรนะครับอ่ะเรา spoil นิดนึงครับ Is a device that increase นะครับ the pressure นะครับอ่ะเพิ่มอะไร เพิ่ม ความดัน ของ fluid นะครับ by slowing it down อ่ะอะไรกันมันพูดเกี่ยวกับอะไรนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ